คุณเคยปวดท้องหรือท้องเสียบ่อยๆ และคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าเพิ่งทิ้งใจไว้ก่อน หมอเจดกำลังเตือนผู้คนสังเกตอาการท้องเสียที่ไม่ธรรมดาและอาจเป็นเครื่องหมายของโรคท้องเสียเรื้อรัง IBD ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล่น โรคนี้สามารถทำให้ลำไส้อักเสบเรื้อรังและเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ ท้องเสียเรื้อรัง หรือปวดท้องบ่อยๆ อาจเป็นเครื่องหมายของโรคที่ร้ายแรง IBD เป็นกลุ่มโรคที่ทำให้ลำไส้อักเสบเรื้อรังประเภทที่พบบ่อยคือ Crohn's disease และ ulcerative colitis Crohn's disease อักเสบได้ทุกส่วนของระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากจนถึงรูทวาร ulcerative colitis อักเสบเฉพาะที่ลำไส้ใหญ่เท่านั้น แล้วอาการใดบ้างที่บ่งบอกว่าเราควรไปพบหมอ ปวดท้องบ่อยจนชีวิตติดขัด ปวดท้องที่เป็นประจำและเรื้อรังอาจเป็นเครื่องหมายของ IBD หากปวดท้องบ่อยๆ อย่ารอให้มันหายเองแต่ควรไปตรวจหาสาเหตุกับหมอ ถ่ายเหลวบ่อยๆ หรือมีเลือดปน ถ้ามีอาการถ่ายเหลวหรือมีเลือดปนอยู่บ่อยๆ อาจเป็นเครื่องหมายของ IBD หากมีอาการเหล่านี้ติดต่อเนื่องควรไปตรวจทันที น้ำหนักลดโดยไม่รู้ตัว IBD สามารถทำให้ลำไส้ดูดซึมสารอาหารได้น้อยลงทำให้น้ำหนักลดโดยไม่ได้ตั้งใจหากเกิดอาการนี้ควรตรวจสอบกับหมอ รู้สึกเหนื่อยง่ายซีดเพลีย IBD สามารถทำให้เสียเลือดและขาดธาตุเหล็กทำให้รู้สึกเหนื่อยง่ายหัวใจเต้นเร็วหรือมีอาการผิวหนังและดวงตาแปลกประหลาดหากมีอาการเหล่านี้อาจเป็นเครื่องหมายของ IBD มีอาการแปลกๆนอกจากลำไส้ IBD อาจทำให้เกิดอาการผิวหนังและข้ออักเสบหากมีอาการเหล่านี้รวมกับท้องเสียอาจเป็นเครื่องหมายของ IBD IBD เป็นโรคที่ไม่ควรปล่อยให้ผ่านไป หากปวดท้องบ่อยถ่ายเหลวประจำหรือมีอาการแปลกๆ อย่ารอช้าแต่ควรไปตรวจทันที เพราะการรักษาในยุคปัจจุบันไม่ได้มีแค่การใช้ยาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปรับพฤติกรรมในการรับประทานอาหารและการเสริมอาหารที่มีจุลินทรีย์ดี เพื่อช่วยลดอาการอักเสบและช่วยให้ระบบย่อยของเราฟื้นตัว สรุป หากมีอาการท้องเสียที่ไม่ธรรมดาอย่าละเลย ตรวจสอบกับหมอเพื่อหาสาเหตุและรับการรักษาโดยเร็วที่สุด เพราะการชินกับอาการผิดปกติอาจเป็นอันตรายที่สุด